สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า KRT 140 นะคะ ตัวนี้ราคาไม่แพงนะคะ 85,000 บาทเท่านั้นนะคะ พร้อมผาน 3 นะคะ สภาพพร้อมใช้นะคะ เครื่องดีนะคะ แล้วก็ตัวนี้นี่ค่ะ สวยพร้อมใช้งานทุกระบบนะคะสำหรับ KRT นะคะ หรือว่าใครอยากจะได้ไปตัดหญ้าในสวนก็สามารถ ซื้อเป็นตัวตัดหญ้าใส่ก็ได้นะคะ ตัวนี้สำหรับ KRT นะคะ 140 แรงนะคะ ราคา 85,000 บาทนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถโทรจับจองกันได้นะคะ 0819136451 ค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเลยค่ะ สตาร์ทติดง่ายนะคะ ลูกค้าพร้อมใช้เลย ราคาไม่ถึง 100,000 นะคะ ใครหาไปติดหญ้าในสวนก็โอเคนะคะ ตัวนี้ ราคาถูกด้วย